กดรับไปแล้วนะครับผมวับมาแล้วสุดยอดไปเลยนะครับผมนี่นะครับผมก็รับเป็นตัวนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับนี่เลยนะครับผม ก็ต้องกราบสวีดัสสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเอง นะครับผมคลิปนี้
Chegou a hora,
นะครับพี่ก็จะมาสอนรับของฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับผมพี่เพิ่งไปดูไลฟ์สด
solta o som.
GM มาเมื่อกี้เลยนะครับผมนะครับได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยในการรับของฟรีนะครับไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้แน่นอนนะครับผมนะครับเดี๋ยวพี่พามารับฟรีๆเลยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือท่าทาง BooYah นะครับท่าทาง BooYah ฟรีๆเลยนะครับยกเซิร์ฟนะครับผมจะทำยังไงต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับในส่วนที่2นะครับรับเพชร500เพชรฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับย้ำว่า500เพชรฟรีๆเลยนะครับผมนะไม่ต้องเสีย ตังค์สัก บาทนะครับผมแล้วก็ใน
Chegou a hora,
ส่วนที่ 3นะครับรับ
solta o som.
ice wall นะครับระเบิด ice wall ฟรีๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะกดรับให้ดูเลยแล้วก็ในส่วนที่4คืออัปเดตกิจกรรมนะครับผมที่จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้นะครับผมมีกิจกรรมอะไรบ้างก็ดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับผมมาโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะย้อนไปแจกเพชรกันก่อนนะครับที่พี่ทำทุกคลิปก็คือแจกเพชรนั่นเองนะครับพี่ก็เอาคลิปที่ลงเมื่อวานนะครับมาสุ่มในเว็บนี้เลย YouTube Random Comment นะครับผม Picture นั่นเองนะครับผมก็มีทั้งหมดเนี่ย100 1,000นะครับ206คอมเมนต์เลยนะครับก็มีโคตรเยอะเลยนะครับมาแต่พี่สุ่มเอา2คนพอวันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับผมมาโอเคนะครับไปเลยสุ่มเลยนะครับ3 2 1ไป คนแรกไม่ได้นะครับก็ไม่ใส่ UID มานะครับต้องใส่ให้ครบนะครับผม คนที่2ครับผมมานะครับผมเรามาลุ้นคนที่2กันนะครับคนแรกเนี่ยขาดชื่อเฟซนะครับผมต้องมีชื่อเฟซแล้วก็ให้ดีสิ่งที่อยากได้ด้วยนะครับผมอันนี้โอเคได้นี่ได้นะครับผมก็มี UID แล้วก็ ชื่อเฟซนะครับมาเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยนะครับมา ก็ช่องพี่แจกจริงทุกคลิปนะครับผมไม่เชื่อก็ดูสลิปได้เลยนะครับผมพี่แจกเนี่ยก็โชว์สลิปกันเลยนะครับว่าได้จริงแน่นอนนะครับผมมาโอเคเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับนี่เป็นน้องคนนี้เลยนะครับแฟนอิงครับนะครับผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับมาเดี๋ยวพี่ทำการ เติมให้เลยนะครับผมโอเคกดยืนยันไปปึ๊บนี่นะครับก็แสดงความยินดีกับน้องแฟนอิงครับด้วยนะครับผมได้รับ68เพชรฟรีๆนะครับผมมาคนที่2ครับผมไปแบบจวดๆครับ คนที่2มานะครับโอเคนะครับ ได้น้องคนนี้เลยนะครับชอบช่องนี้มากครับติดตามมาจากฝั่งลาวครับผมโอเคนะครับเฮ้ยแต่ไม่น้องไม่มีชื่อเฟซว่ะ โหน่าเสียดายว่ะ พลาดไปนะครับเป็นน้องคนนี้เลยนะครับผมนี่มีชื่อเฟซด้วยนะครับนี่เอาไปสุ่มหนวดขาวครับพี่โอ้โหกิจกรรมหนวดขาวมาพอดีเลยนะครับผมพี่บอกเลยคลิปนี้โคตรสุดนะครับมีกิจกรรมหนวดขาวด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกว่าคืออะไรนะครับรับยังไงนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับผมสำหรับกิจกรรมหมวกขาวนะครับผมน้องๆหลายคนรอกันเลยนะครับเห็นถามหากันเยอะเลยครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับมันมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูเป็นน้องคนนี้เลยนะครับเซฟ RUOK S3 นะครับผมมาโอเคเดี๋ยวพี่ทำงานเติมให้เลยนะครับ ปึ๊บนะครับปึ๊บกดยืนยันไปเลยปั๊บ นี่นะครับก็ได้รับ diamond ไปฟรีเลยสำหรับน้องเซฟ RUKS3 นะครับผมนี่เลยนะครับ68 diamond ฟรีนะครับสำหรับใครอยากได้แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์อยู่ดีคอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ด้วยนะ ครับผมนะโอ
Chegou a hora,
เค
solta o som.
นะครับเรามาดูในส่วนการรับฟรีกิจกรรมแรกกันเลยนะครับผมในส่วนกิจกรรมแรกที่รับฟรีนะครับผมแต่ก่อนจะรับฟรีเดี๋ยวนะครับพี่พาไปดูกิจกรรม FFCS 2020 ก่อนนะครับผมก็เคลียร์ทีมโปรดนะครับนี่ก็คือการกดไลค์นั่นเองนะครับผมนะครับตอนนี้พี่มีสิทธิ์ รายวันเนี่ยคนละ50นะครับผมพี่ขอเป็นทีมนี้นะครับเอาทีมไทยก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนี่เลยแล้วก็เชลจีนะครับผมครบแล้วก็กดรับตรงกล่องนี้นะครับนี่รับเป็นคูปอง โกลยอนะครับนี่ครบแล้วนะครับในส่วนอื่นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมนี้พี่ก็เลือกไปแล้วนะครับเป็นเลือกทีมนะครับใน6แมตช์นะครับนี่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรมนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับวันพรุ่งนี้บ่าย2เป็นต้นไปนะครับก็อย่าลืมมาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับเพื่อได้รับของรางวัลในกล่องนี้เลยนะครับว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้อีกทีนึงนะครับก็เป็นของฟรีแน่นอน 100% นะครับผมมาโอเคนะครับผมก็ในส่วนการล็อกอินวันที่29เนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมนี่ได้รับฟรีๆเลยนะครับแล้วก็จะมีกันนึงนะครับเป็นท่าทางตัวนี้นะครับผมนี่ เป็นท่าทางBooYahนะครับผมก่อนหน้านี้ก็คือมีแจก สำหรับนะครับผมยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นนักแข่งนะครับที่ GM แจกให้เล่นนะครับผมหลายคนอยากได้แต่คลิปนี้นะครับ GM มาแจกฟรีแล้วนะครับในกิจกรรมวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับนี่เป็นท่าทาง BooYah ท่านี้เลยก็จะเป็นการลงเล่นเก็บกล่องนะครับให้ครบแล้วก็มาเปิดดูว่าจะได้ท่าทางหรือเปล่านะครับตามที่พี่ฟัง GM มานะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมท่าทาง BooYah นะครับแล้วก็ท่าทางนี้ก็รับฟรีเหมือนกันนี่เลยนะครับค่าทางเข้าชาร์จนั่นเองนะครับผมก็รับฟรีโดยการดูไลฟ์สดนะครับให้ครบ แสนคนหรือเท่าไหร่นี่แหละนะครับในกิจกรรมวันพรุ่งนี้นะครับพี่ก็อธิบายไปหลายคลิปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ท่าทางเข้าชาร์จก็รับฟรีถาวรยกเซิร์ฟเหมือนกันนะครับเพียงดูไลฟ์สดแค่นั้นเองนะครับแล้วก็จะมี skin ปืนนะครับถาวรด้วยนะครับเป็น XM8 แล้วก็ลูกซอง
Chegou a hora,
นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็ในส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอไปกดรับระเบิดตัวนี้ก่อนนะครับนี่ก็อยู่ในเซิร์ฟนอกอยู่นะครับแต่เซิร์ฟไทยก็รับฟรีเหมือนกันเลยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพี่กดให้ดูเลยกดรับไปเลยนะครับผมปึ๊บนะครับปึ๊บ
solta o som.
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับกดรับไปแล้วนะครับผมมับมาแล้วสุดยอดไปเลยนะครับผมนี่นะครับผมก็รับเป็นตัวนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับนี่เลยนะครับผม ถาวรเลยนะเนี่ยนะครับกดตกลงไปเลยปึ๊บนะครับนี่นะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมนะ ก็เป็นอยู่ในเซิร์ฟนอกอยู่นะครับผมก็รอเข้าเซิร์ฟไทยทีนึงนะครับผมมาโอเคนะครับเราในส่วนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับในส่วนการรับเพชร500เพชรนะครับแล้วก็อัปเดตกิจกรรมมากมายเดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะครับปึ๊บนะครับนี่กิจกรรมที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผมน้องๆเห็นแต่กางเกงขายาวนะครับสำหรับกางเกงตัวนี้นะครับก็เห็น พี่อายุโอเคใส่นะครับโคตร rare นะสำหรับกางเกงตัวนี้นะครับผมก็ สู่เซิร์ฟนอกก็เป็นกางเกงขาสั้นนะครับผมก็เราก็เซิร์ฟไทยทีนึงนะครับแต่ตอนนี้เข้ามาแล้วในเกมแล้วนะครับนี่เป็นกางเกงตัวนี้เลยนะครับมีลายปีกนกสีฟ้าสีขาวด้วยนะครับผมก็ถือว่า rare เลยทีเดียวนะครับผมมาโอเคเรามาดูในส่วนต่อไปกันบ้างนะครับนี่นะครับหนวดขาวนะครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับอันนี้อยู่ในเซิร์ฟนอกอยู่ก็จะเข้าในเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับก็จะเข้าในเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้เหมือนกันเลยนะครับผมนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสายเติมเนี่ยรอได้เลยนะครับผมเพียง11เพชรเท่านั้นเองมีส่วนลด 56% เลยนะครับนี่เลยนะครับผมนะก็รอเข้าเซิร์ฟไทยทีนึงนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ย เป็นการอัปเกรดปืนที่เข้ามาใหม่อยู่ช่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะอธิบายละเอียดให้เข้าใจกันไปเลยนะครับนี่ตรงเข้ามาอาวุธแล้วก็ตรงนี้นะครับ จากปกติเนี่ยก็จะมี UMP แล้วก็เป็น AK มังกรฟ้านะครับอยู่จะเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับเป็นปืน MP40 ตัวนี้นะครับนี่นะครับตรงนี้เลยนะครับผมนะ นะครับผมเข้ามาเป็นรูปร่างไงเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับก็อยู่ในช่องตรงนี้นี่เห็นไหมเพิ่มเข้ามาในช่องตรงนี้นะครับผมในส่วนตรงนี้น่ะก็จะเป็น AK มังกรฟ้านะครับผมเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูในข้างในนะครับเป็นยังไงนะครับเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับในการอัปเกรดนะครับ MP40 ก็เหมือนกันนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่จะเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆเข้ามาเหมือน AK นั่นแหละนะครับน่าจะ rare กว่าด้วยซ้ำนะครับ กระบอกนี้ก็เป็นไอเทม rare เลยทีเดียวนะครับเรามาดูในส่วนรับ500เพชรฟรีๆนะครับว่าทำยังไงนะครับผมมาดูกันนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมของแอป AirPay นั่นเองนะครับจ่าย0บาทรับ500เพชรฟรีๆเลยนะครับเพียงใส่โค้ด DPETCH 500นะครับในแอป AirPay นั่นเองนะครับผมรับคูปองคืนเงิน35บาทจำนวน5ใบนะครับผมก็คือเราต้องซื้อไปก่อนนะครับ5ใบใบละ35บาทนะครับจากนั้นเราจะได้เงินคืนนะครับแต่อย่าลืมใส่โค้ดนี้ด้วยนะครับผมนะใส่โค้ด DPETCH 500นะครับถ้าลืมใส่ก็ไม่ได้เงินคืนนั่นเองนะครับอย่าลืมใส่กันด้วยนะครับผมสำหรับกิจกรรม500เพชรฟรีๆนะครับในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมในเซิร์ฟนอกนะครับการดูไลฟ์สดนะครับการแข่งขันก็จะมี ในต่างประเทศเขาแจกเยอะมากเลยนะครับผมดูดินะครับมีบัตรสร้างห้องนะครับผมจำนวน10ใบนะครับผมสำหรับคนดู 500,000 คนเนี่ยแล้วก็ท่าทางเข้าชาร์จนะครับผมแล้วก็ในส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น skin ปืนนะครับ4กระบอกเลยนะครับผม4กระบอกเลยนะครับผมถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมหนวดขาวนั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีกางเกงด้วยนะครับที่จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยเร็วนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ GM บอกอย่างหนึ่งนะครับ GM บอกด้วยอย่างหนึ่งก็คือนะครับ เดือนหน้านะครับก็มีกิจกรรมใหญ่อีกเช่นเคยนะเป็นกิจกรรมปีใหม่นั่นเองนะครับก็มีของแจก rare ฟรีๆยกเซิร์ฟเนี่ยมากมายเลยนะครับไม่เป็น skin ปืนถาวรก็เป็นชุดนะครับเท่าที่พี่ไปฟัง GM ไลฟ์สดมาเมื่อกี้เลยนะครับของแจกเยอะจริงๆนะครับเดือนนี้แล้วก็ปีใหม่นะครับช่วงใกล้เดือนปีใหม่นะครับเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเปิด3โหมดพิเศษนะครับคิวมันสนั่นยกเซิร์ฟนะครับผมก็จะเป็นโหมดที่คุณชอบมากที่สุดนะครับก็คือ รูปนี้จะอยู่ในเพจ Garena Free Fire Thailand นะครับเปิดให้กดหัวใจกดหัวเราะกดว้าวนะครับผมก็มีโหมดใหม่3โหมดนั่นเองนะครับผมตั้งแต่วันที่28ถึงวันที่1ธันวาคมนะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับการอัปเดตกิจกรรมนะครับผมล่าสุดนะครับผมเนาะในส่วน Free Fire Advance มีอะไรบ้างนะครับก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับหลายคนก็ยังเข้าไม่ได้ก็คือมันจำกัดสิทธิ์นะครับผมก็คือสิทธิ์น่าจะอยู่กี่หมื่นคนพี่จำไม่ได้นะครับแต่ว่ามันจำกัดสิทธิ์นะครับที่เข้าเล่นนะครับพี่ก็ ดีพี่เข้าได้นะครับผม <laughs> โอเคเข้าไม่ได้ว่าจอดำมานะครับไม่เป็นไรนะครับผมเน็ตน่าจะช้านะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เข้าไปดูในคลิปหลังนะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็มาสอนรับของฟรีกันนะ ครับก็ได้รับฟรีๆกันไปเลย
Chegou a hora,
นะครับผมเนาะก็ในส่วนกิจกรรมอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวพี่มาแถมโค้ดแล้วกันนะครับโค้ดเนี่ยใครที่ยังไม่ใส่นะครับก็โค้ดเนี่ยหมดวันนี้เลยนะครับผมโค้ด
solta o som.
Shatter Gun Box นั่นเองนะเป็นโค้ด skin ปืนนะครับไม่รู้พี่ใส่อย่างรหัสนี้เดี๋ยวพี่ลองก่อนนะครับไม่รู้พี่ใส่อย่าง นะครับผมมาลองก่อนเลยแล้วกันนะครับผมมา ได้ไม่ได้ว่ากันนะครับผมถ้าใส่แล้วก็จะขึ้นแดงนะครับผมถ้าไม่ใส่ก็แปลว่ายังได้มาลองดูนะครับผมกดตกลงไปเลยนะครับปึ๊บนะครับนี่อ๋อใส่ไปแล้วนะครับผมก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้เลยนะครับผมในแต่งตัวแล้วก็กล่องนะครับแต่งตัวแล้วก็กล่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับ กล่องตรงนี้เลยนะครับ นี่สีแดงๆตรงนี้นะครับนี่นะครับเป็นกล่อง skin ปืน3วันแล้วก็1วันนั่นเองไม่มีถาวรนะครับย้ำว่าไม่มีถาวรนะแล้วก็ ถ้าคลิปนี้นะครับครบ 100,000 วิวภายในวันนี้วันหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะแจกโค้ดตัวนี้เลยนะครับนี่โค้ด skin ปืนไททันถาวรนะครับผมเดี๋ยวพี่จะแจกฟรีเลย1โค้ดนะครับถ้าครบ 100,000 วิวนะครับก็อย่าลืมดูช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันด้วยนะครับสำหรับใครที่คลิปไม่แจ้งเตือนนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งใหม่นะครับกดออกก่อนแล้วก็กดใหม่นะครับเพื่อจะรับการแจ้งเตือนนะครับทุกคลิปของพี่นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับมาสอนรับ
Chegou a hora,
ของฟรีกันแล้วก็ในส่วนท่าทางนะครับผมปักธงนะครับท่าทางปักธงตามปกนะครับผมอย่าลืมนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เว็บสุ่มนะครับเว็บสุ่มไว้ใต้คลิปนี้เลยเข้าไปสุ่มกันได้เลยออกง่ายออกเร็วแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าพรุ่งนี้นะครับผม
solta o som.
สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ